ิ่นแอนินมอยู่นี่นี่เองคุณปิ่นก่อนอันนินี่นินจุกคุณอ้นเดอนค่ะหญิยงยอมรับค่ะตอนแรกที่หญิงเห็นก็แทบจะทนไม่ได้แต่ตอนนี้หญิงเข้าใจแล้วไม่ใช่จูบฉัน่อย มันคือแซนไพร์อช่วยคนสมน้ำหญิงรู้ค่ะแต่หญิงก็อดห่วงอันินไม่ได้หญิงถึงได้รู้สึกแย่กับตัวเองเช่นนี้ที่จัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้เลยแต่ถึงอย่างไรมันก็ปากประกบปากอยดีถ้าจูบมันต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็มีใครเห็นหรอคะไม่มีใครเห็นหรอคะอันนินให้เปียดดูดต้นทางแล้วค่ะหญิงรู้สึกว่าเปียนจะทําให้คนยิ่งรู้สึกสงสัยอย่างไรก็ไม่รู้ <c oughs> นั่นสิอันนินให้เปียนระวังผู้ฝูนให้แต่ที่ไหนได้เปียดน,นั้นน่ากลัวกว่าใครหญิงอิจฉาคุณอ้นนักที่ได้อยู่ใกล้ชิดอันนินถึงเจ็ดปีที่อังกฤษ แต่ยงกลับไม่ได้อยู่กับอันินเลยอย่านนกเสียใยไปเลยค่ะ mm. มันผ่านไปแล้วต่อจากนี้อน,นินสัญญาจะไม่จากกรุเปินไปอีกเร้เรื่องศึกษาต่อแล้วคะอันนินจะศึกษาต่อที่นี่ค่ะ mm. อนนินให้หลวงพิมิตจัดการน้อยให้แล้ว mm. น่าจะเป็นคณะสถาปัตยกรรมศาสตร มหาวิทยาลัยเดิมของคุณติ่นค่ะอันนินพูดจริงนะคะอันนินพูดคำไหนคำนั้นค่ะ <laughs> อย่าเชี่ยวนะเพคะ่ค่ะ ไปได้เถอะค่ะร <ond ay> ับชม The Royal บินปิ่นพักย้อนหลังทาง YouTube ได้ที่ช่อง Iron Factory Official